ค่ะ ก็มีเคสของแม่นะคะ ที่ป่วยเป็นไตระยะห้า
ค่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกก็คือทาน umi ไปเดือนหนึ่งค่า จี เอฟ อาร์ จาก เจ็ด ก็ขึ้นเป็น สิบสี่ หลังจากนั้นก็คือก็ทานมาเรื่อยๆ
อืม
ก็จะเห็นว่าแข็งแรง
อืม
หน้าตาสดใส อ่าอาการบวมก็ไม่เกิดขึ้น
อืม
น้ำท่วมปอดที่เคยแน่นหน้าอกเนี่ยก็คือก็หายไป
ค่ะ
แต่ก็จะมีบ้างบางครั้งถ้าคุมอาหารไม่ได้
อืม
ขนาดนี้ก็คือปัจจุบันเนี้ยก็คือทาน umi เช้ากลางวันเย็น umi ก็คือวันหนึ่งก็คือประมาณสามซองนะปัจจุบันนี้ก็ยังทานอยู่
อืม ค่ะ
ส่วนฮาร์ทก็คือหนึ่งซอง
อืม
ก็จะมีเคสอย่างกรณีที่อาจจะเกิดจากโพแทสเซียมสูงมั้งก็คือกินอะไรที่ไม่ให้กินแล้วแอบกิน อันนั้นก็คือจะมีความรู้สึกว่าเขาก็จะแบบเหมือนแน่นหน้าอกหัวใจเต้นผิดปกติอะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือความดันสูงเงี้ย
อืม
เราก็จะให้เขากินฮาร์ทเพิ่มอีกหนึ่งซอง
ค่ะ
สักพักหนึ่งเขาก็จะบอกว่าเขาหายใจสั่น แล้วตัวก็บอกว่ากินแล้วใจหายสั่น อืม
อืม แล้วปัจจุบันนี้คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ?
ค่ะ ก็สดใสร่าเริง ปกติเหมือนคนปกติไม่มีอาการแบบว่าเหมือนคนที่ป่วยเป็นไตระยะห้าเลย
อืม
ไม่เหมือนคนป่วยค่ะก็
อืม
มีมุกตลกเยอะดี อารมณ์ดีตลอด
อืม อืม คือดูสดใสร่าเริง
ค่ะ
ไม่เหมือนคนที่แบบป่วย เหมือนกำลังจะต้องเข้าไปฟอกเลย อย่างงี้
ใช่ แล้วอย่างเรื่องของ
อา
อ่อนเพลียต่างๆก็ไม่มี
อืม
ก็ไม่มีค่ะ ก็เหมือนกับว่าคุมอาหารเนี่ยบอกเลยว่าคุมอาหารได้น้อยมาก
อืม ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักเนี่ยจะไม่รู้เลยว่านี่คือเป็นไตระยะ
ค่ะ
ห้า นะ ใช่ไหมคะ?
ใช่ ใช่ค่ะกินอาหารก็ใกล้เคียงกับคนปกติ
อืม
คือเขาจะไม่ค่อยยอมที่จะกินอะไรที่เรา control เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็คือถ้า control เยอะๆก็คือไม่กินเลย บางวันก็คือแทบไม่ได้กินอาหารเลย
อืม
เราก็จะใช้วิธีเราให้ umi แทน
ค่ะ
ก็คือมากขึ้นกว่าเดิม จะกี่ซองก็
อ๋อ
ก็กินไป
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งก็คิดว่าก็อยู่ได้ด้วย umi เหมือนกัน เพราะว่าบางครั้งไม่กินเลย คือไม่ถูกใจฉันก็ไม่กินข้าวเลย
อืม
อ่าแต่ก็เหมือนคนปกติ
อืม
ค่ะ ก็คือถือว่าโอเคที่สุดอะค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอให้คุณแม่นะคะของพี่เอนะคะ สุขภาพแข็งแรงแบบนี้นะคะ ขึ้นไปเรื่อย ๆ นะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้กับลูกหลานแบบนี้ตลอดไปนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเคสนี้มาก ๆ เลยค่ะ